มันปวดมากเลยโยมสองข้างเลย มันรู้สึกว่าเดินดีโยมเดินไม่ค่อยเสียวนะ
พี่ปวดหลังมากเป็นกระดูกทับเส้น ซึ่งต้องผ่าอย่างเดียว ปวดตั้งแต่หลังร้าวลงขา ซึ่งชาขามากแล้วก็ปวดทรมานมาก ใครบอกไหนดีพี่ทานมาทุกชนิดแพงแค่ไหนพี่ก็ทานก็ไม่หายขึ้นบันไดจะปวดทรมานมาก คิดว่าพี่คงจะพิการแล้วล่ะยังไงพี่จะไม่ผ่าไม่ผ่าแต่ว่าก็ไม่รู้จะหายาที่ไหนดี ลองมาสองกล่องซองที่สามอาการปวดหายเลยเพราะพี่ทานไปแค่สองกล่องสองกล่องนี่ตอนนี้อาการพี่ดีขึ้นเดินเหมือนคนปกติทั่วไปไม่เจ็บไม่ปวดแล้ว ตัวนี้ซึ่งเป็นผงบอกว่ามันจะแรงกว่าที่เป็นอย่างเม็ดเพราะอาการพี่น่ะมันเป็นอาการที่ปวดมากเขาบอกว่าให้กินอย่างผงก่อน ไม่มีรสชาติอะไรที่กินแบบทรมานเลย ทานได้ง่ายมากทานหลังอาหารชงใส่น้ำดื่ม ไม่มีรสขมไม่อะไรทานง่ายมากค่ะ
มีอาการเข่าเวลาลุกเวลาเดินเหินอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันจะดังกุบกาบกุบกาบพอมากินดีบูนตรงนี้ดีมากเลยค่ะ
ปวดเอวหายปวดแล้ว
หายปวดแล้วค่ะ
มีการแต่ก่อนเคยปวดเอวร้าวลงขาแสบร้อนหมดเส้นตึงอ่ะตอนนี้หลังทานดีบูนนะคะ
ใช่ ใช่ ใช่
ตอนนี้เป็นไงคะเข่าตึงหาย
ตอนนี้เข่าตึงหายซองที่สามดีขึ้นเยอะเลย
ซองที่สาม
ลุกง่ายเดินง่าย
ค่ะ
แล้วก็หายปวดนะเข่าตึงตอนนี้นะ
จ้ะ
งอง่ายไปง่ายแล้วลูกเนี่ยเห็นไหม
เนี่ยอ่าลองงอไหนต้องให้คุณแม่ลองงองอได้นะคะ
นี่ไง เนี่ย
ถ้าเป็นเมื่อก่อนมันจะเป็นแบบไหนคะคุณแม่
อ่า โอ้แต่เป็นเมื่อก่อนนี้ก็ต้องอย่างนี้ก่อนแหละ
อ๋อต้องยกต้องช่วยมา
เออ
ในหนึ่งซองนะคะ สูตรที่เข้มข้นนะคะ ทานน้อยเห็นผลไว ตัวดีบูนผงตัวนี้เป็นสารสกัดที่เข้มข้นนะคะ ดูดซึมเข้ากระแสเลือดได้ไวลูกค้าประทับใจมากทานน้อยเห็นผลไวอันนี้ confirm นะคะ เทหมดซองเลยนะคะ เทให้หมดซองเลยนะคะ ของดีเราต้องเอาให้หมดนะคะ จะดื่มให้ดูเลยนะคะ เป็นการการันตีว่าไม่เพียงแค่ขายนะคะ ก็ทานด้วยนะคะ หมดลงไปแล้วค่ะ ทานง่ายมากๆค่ะ การันตีเลยนะคะว่าดีบูนผงนะคะ เป็นสารสกัดสมุนไพรธรรมชาติ ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ สั่งเลยไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ก่อนปรับราคาโทรมาที่เบอร์นี้ได้เลยนะคะ ไม่มีเวลาลองผิดแล้วค่ะ ลองถูกที่เดียวเลยนะคะ ดีบูนช่วยได้เป็นอย่างดี แล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้านะคะ วันนี้บุ๊กต้องขอตัวไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ